สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันศุกร์ครับ เสาร์วันศุกร์ ของสัปดาห์ เมื่อคืนฝนตกครับ อากาศค่อนข้าง เย็นสบายครับ อากาศค่อนข้างเย็นสบาย เช้านี้ก็ มาเก็บไข่เป็ดคือเก่าครับ มาเบิ่งกันครับ หลังจากที่ผมลองแก้ปัญหาในการให้เพิ่มอาหารปริมาณอาหารเพิ่มขึ้น ไข่เป็ดสิไข่เพิ่มบ่ครับ มาเบิ่งกันครับ ไปเบิ่ง เล้าเป็ดน้อยกันครับ เล้าเป็ดน้อยว่ามีไข่เพิ่มจักฟอง หรือไข่เท่าเก่าครับ ไปเบิ่งข้างในก่อนครับ ฝนตกมันก็ค่อนข้างเปียกชื้นนะครับ เล้าเป็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ เล้าเป็ดน้อยก็น่าสิมีสี่ฟองเท่าเก่าครับ สี่ฟองเท่าเก่ายังยังบ่ทันไข่เพิ่มครับ หลังจากเมื่อวานนี่เก็บได้สี่ฟองครับ ต่อไปก็สิไปเบิ่งเล้าเป็ดใหญ่ครับ เล้าเป็ดใหญ่ว่า เป็ดใหญ่หลังจากให้อาหารเพิ่มแล้ว เขาสิไข่เพิ่มบ่ครับ หลังจากเมื่อวานนี่ได้น้อยคักครับได้หกสิบเอ็ดฟอง เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ฝนตกหลังคารั่วครับ พื้นก็เลยเปื้อนๆแหน่หน่อยครับช่วงนี้ หลังคามันบ่ค่อยดี หลังคาเล้าเป็ด ไปเก็บไข่กันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ดฟอง เจ็ดฟอง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกสิบหกฟองครับ ตอนเช้า เดี๋ยวสายๆก็คือเก่าครับ มาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง สายๆหน่อยมาเบิ่งก็มีเพิ่มอีกฟองหนึ่งครับ เป็นหกสิบเจ็ดฟองครับ หกสิบเจ็ดฟอง นะครับ หกสิบเจ็ดฟอง พอมาเกียร์เป็ดตอนแรกก็มีไข่เพิ่มอยู่นี่ฟองครับ ไข่เพิ่มอยู่นี่ฟองหนึ่ง นี่ครับ เพิ่มแน่ มื้อนี้ก็ บวกฟองนี่พร้อมก็เป็นหกสิบแปดครับ หกสิบแปด เริ่มไข่เพิ่มขึ้นแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ไข่เป็ดก็เริ่มเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับมื้อนี้ได้หกสิบแปด ฟอง ก็รอเบิ่งมื้ออื่นครับ พอเพิ่มอาหารเพิ่มขึ้นก็ เป็ดก็เริ่มไข่เพิ่มขึ้นครับ รอเบิ่งมื้ออื่นอีกทีหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ